สวัสดีครับตี๋เล็กสายมันครับ มาดูบรรยากาศที่บ่อทรายนะครับ บ่อทรายเสี่ยแบงค์ซับทรายทอง เป็นภารกิจ วิ่งทรายสต็อกนะครับของ3ขุนพลรถ10ล้อ สถานี SY 215C ครับ ตักทรายและปล่อยตัวครับ3คันรถ10ล้อครับคันแรก ออกไปนิ่มๆ มีรถของ เสี่ยแบงค์เองเนี่ยคันหนึ่งนะครับอีก2คันก็คือรถร่วม คันนี้กับล็อกกี้ครับ ส่วนรถเสี่ยแบงค์ก็คือไอ้หลง นิ่มๆครับ ทางขึ้น ก็ไม่ถือว่าชันมากครับ slope ยาวๆล็อกกี้โผล่มาแล้วครับ ระยะทางจาก บ่อทรายไปที่ลานสต็อกทรายก็500 เมตร ถอยลงมารับทรายครับ เนี่ยบรรยากาศ บริเวณฝั่งทิศเหนือของบ่อนะครับจุดสิ้นสุด นี่บรรยากาศครับ นี่ก็ตักออกไปแล้ว ตอนนี้เป็นถนน นะถ้าขึ้นไปบนถนนก็จะมองเห็นฝั่งนู้นก็จะเรืออยู่ฝั่งนู้นแล้วครับ นี่เป็นชุด วิ่งสต็อก ไอ้หลงมาแล้วครับ มาจอดรอแล้วครับ ปล่อยตัว ไปแล้วครับนิ่มๆครับ เสียงท่อนี่โหดมาก คราวนี้มาดูปิดท้ายรายการครับ ไอ้หลงตัวแรงประจำบ่อ ควบคุมโดยพี่สอน ลานสต็อกก็หลังปั๊มปตท.อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับ ถอยนิ่มๆลงมา ข้างบนนั้นไอ้แฉะทำงานครับ รถน้ำประจำบ่อทราย หน่วยสยบฝุ่น ไปตรงไหนฝุ่นหายตรงนั้น ปล่อยตัว ขึ้นไปนิ่มๆครับ ไปแล้วฝั่งของพี่ต้น ทอยทรายขึ้นมากองรอรถสิบล้อ โอเคครับผม บรรยากาศตรงนี้ ก็ขอหยุดไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ